อ่าตอนนี้เกิดเหตุประทะนะครับโ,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 โยกอ่ะโยกอ่ะโยกอ่ะของผมนีงอยู่ดีวะไม่ตายโทรศัพท์ใครวะ ตายตคนนึงแล้วก็อีกคนนึงรอดวิ่งไปฝั่งตรงข้ามแล้วพื้นที่สูงดูก่อน,อนละคุณแม่ยังอยู่ใช่ไหมครับอยู่ครับอยู่ใต้บันไดมันจะมีเขาลูกใหญ่ๆข้างหลังทั้งไฟเตชั่น<อ>นี่ไม่เอฟโฟใครเอฟโฟคุณแม่ใช่ไหม <c oughs> เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่บ้านเอื้อบ้านเอื้อบ้านเอื้อบ้านเอ,อืเออ้เอ,อเห็นปะ ไ์เดชันเลยในแมพไม่มีนะอยู่ชั้นบนไว้นะเดีย๋ยวผมไปดูชัดนสองให้ครับโอเคครับป่าฝั่งตรงข้ามคนนึงตกไปยังป่าครับไอตัวที่อยู่หลัง ไอตัวที่อยู่หลังบ้านเอื้อเนี่ยไม่โผล่มาเลยแฮะเออเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วอยู่ไหนคบอยู่หลังบ้านเอื้อตรงสามหลังบ้านครับเข้าหัวนะผมยิงเข้าหัวน่าจะโดนนะ เช็คให้ทีดิน่าจะโดนนะเต็มหัวเลยอะ่ะคนเล่นอยู่ว่าอยู่ใต้อะไรเนี่ยโวัวไปนะโอเคน่าจะโดนหัวนะผมเห็นผมเห็นเลือดพุ่งอ่ะมีคนเล่นอยู่มีคนเล่นอยู่ตรงนี้ตรงไหนครับตรงไหนนี่คร่ะ Ss ครับตรงไหนครับขอตำแหน่งหน่อย,ข,อยข้างฝั่งไหนลันเวหรือว่าลัมเบรมิวครับ เราไม่มีว่ะเ,เห็นปืนโผลไไมเนี่ข่าวเนี่ยไม่งั้นอย่าเพิ่งออกไปเกมจะตกกันได้ล้มล้มล้มไอตัว,ไอต,วไอตัวนั้นน่าจะโดนหัวนะตัวที่ผมยิงหลังหอบครับการอะ่ะพอมันโผล่มาแต่หัวแล้วลเห็นมันเล่นบัคดูดิเอาหัวออกไปไหน่อยดูข้างนี้ข้างนี้ข้างซ้ายผมเนี่ย ดูน้ำมาตัวเลเห็นไหมเห็นไหมนอนอยังผมหาอีกตัวไม่เจอว่ะมันวิ่งอยู่รานเว์ฝั่งตรงข้ามอ่ะเดี๋ยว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 นอนใช่ไหมนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วออ,ออกไปซ้ำหัวด้วยนะครับผมกลับด้วยนะเฮ้ยผมเห็นแล้ว ขอโมซินปั๊บเอ้ฝั่งตรงข้ามรันเวยิ่งมาเก็บศพกลางรันเวนะจำะมันเลยวิ่งเข้ามาแล้วคุอ,อ,อ่าเราวิ่งลงไปในป่าหลังรันเวและ เป็นไรว่าหยิบโมซินไม่ได้แหละคุณเป็นดิเซอร์มันยังพยายามจะมาอยู่นะเป็น,ใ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 น่วงครับสี่ห้าหร่วงใช่ไหมหัวแตกครับหัวแตกตัวนี้บอดี้อย่างเดียวเลยเนาะครับเออมีตัวนึงวิ่งกลางเมยครับ เอาดิเอาดิกำลังส่งวิ่งขึ้นเขาข้อไหนก็ไม่รู้ไปไหนล่ะวิ่งไปฝั่งตรงข้ามนะครับตรงรั้วฝั่งตรงข้ามอ่ะฝั่งตรงข้ามมันมีเอาดิเอาดิ มัน่าจะยังนะครับเอ้ยใครวิ Gesch okay, okay. ่งไปโอเคมันไม่มีมันไม่มีของครับครูโต้รีบมาของเพียบก่อนที่จะไฮบอดี้หาทางไปอยู่หลงทางนะแม่อย okay. ู่ตรงไหนครับบอกว่าข้ามเขามาลูกคุณแม่คุณแม่ยังอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับอยู่ครับโอเค พี่ว่าไปทางไหนครับโอ้โหไกลไอโยเห็นไหมโนแล้วฮะ ผมเห็นเห็นแอนตี้บล็อยี่ฝั่งตรงข้ามโอเครีบมาครับไอ้คุณคุณฮัทไอ้ตัวที่ตายอยู่ตรงเฮ้ยมีคนเข้าอองครับก้าวตายยังครับไม่รู้ผมก็หาใครยิงกระจกแตกวะไม่มีไม่มีไม่มีผมโดนยคิงมันอันนี้ไปแล้ว คุณฮาอยู่ไหนหาอยู่ไหนครับผมอยู่เรื่องครับวิ่งมาออกัาครับการนี่ครับแล้วไอตัวไอตัวที่ยิงคุณไปไหนแล้วครับไม่เห็นหนะครับไอเสื้อขาวเนี่ยพยายามจะมาหาเราเนี่ยมีทีมมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเราไหมฝั่งข้ามรันเวีย มไ,มไม่มีไม่มีข้ามาอยู่หลังโดมสองหม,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 มดละผมวิ่งดุยๆเข้าไปเลยนะพับมาเลยครับมาเลยครับคุณเม่นอยู่วะอยู่ใต้บ<ต>ันไดไปไ,ปๆๆไปหนแล้วล่ะไอตัวนั้นอะไม่เห็นนะครับอุย้ยผมโดนยิงชั้นบนเนี่ยจ้ำมาเกิดหรือเปล่าเนี่ยผมโดนยิงชั้นบนครับตายเลยอน่ะ